จัดทำโดย 1. นางสาว Wiparat Khotsena 2. นางสาวเสาวลักษณ์ แปะประโคน แผนกวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่ม สคท21 วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ สำนักคณะกรรมการการศึกษาอาชีวะ ปีการศึกษา 2557 ชาติลาว ลักษณะพื้นธงแบ่งตามแนวยาวออกเป็นสามส่วน โดยแถบตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงิน กว้างสองส่วน มีพระจันทร์ทรงกลมสีขาวอยู่กึ่งกลาง ขณะที่แถบด้านนอกทั้งสองด้านมีสีแดงและกว้างริ้วละหนึ่งเท่าๆกัน โดยสีต่างๆของธงมีความหมายดังนี้ 1. สีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว 2. สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของชาติ 3. พระจันทร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขง และหมายถึงเอกภาพของชาติภายใต้การปกครองรัฐบาลพรรคประชาชนปฏิวัติลาว พรรคคอมมิวนิสต์ลาว หรือหมายถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของชาวลาวสองฝั่งโขง ที่ตั้งอาณาเขต ทิศใต้และทิศตะวันตกติดประเทศไทย ทางทิศใต้และทิศตะวันตก 1,754 กิโลเมตร ทิศใต้ติดประเทศพม่า 541 กิโลเมตร ทิศตะวันออกติดประเทศเวียดนาม 2,130 กิโลเมตร ทิศตะวันตกติดประเทศพม่า 235 กิโลเมตร พื้นที่ ความยาวพื้นที่ประเทศลาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ ยาวประมาณ 1,700 กว่ากิโลเมตร ส่วนที่กว้างที่สุดกว้าง 500 กิโลเมตร และแคบที่สุด 140 กิโลเมตร เนื้อที่ทั้งหมด 236,800 ตารางกิโลเมตร เมืองหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ ประชากร ประเทศลาวมีประชากรรวม 668,117 คน ประกอบด้วยชนชาติต่างๆหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งใช้ภาษาลาวจะเรียกรวมกันว่า ประชาชนบันดาเผ่า สามารถจำแนกได้เป็น 68 ชนเผ่าโดยประมาณ ศาสนา ในประเทศลาวที่สำคัญคือศาสนาพุทธ ชาวลาวเกือบทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท การแต่งกายของประเทศลาว ผู้หญิงลาวจะนุ่งผ้าซิ่นและเสื้อแขนยาวทรงกระบอก สำหรับผู้ชายมักจะแต่งกายแบบสากลหรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอกกระดุมเจ็ดเม็ดคล้ายเสื้อพระราชทานของไทย ลีลาวดีหรือลั่นทม เป็นดอกไม้ประจำชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นดอกไม้ประจำชาติและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว มีกลิ่นหอม และมีหลากสี เช่น สีแดง สีเหลือง สีชมพู และโทนสีอ่อนต่างๆ